ให้เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์มีวิชาแบบนี้ด้วยเหรอวะ สวัสดีครับผมฟลุ๊ค jungle two นะครับก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปหาลุงเยอนะทุกคน คือผมเนี่ยได้นัดกับลุงเยอไว้แล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเดินทางไปหาลุงนะ เมื่อวานเนี่ยผม ได้เดินทางไปหาลุงเยอนะครับ ไปคนเดียวนะครับทุกคน ก็ลุงเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่า ลุงเนี่ย ไปเจอกับตัวอันตรายตัวหนึ่งนะ ก็ลุงบอกว่าอาจจะอาจจะอันตรายที่สุดเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเนี่ย โหดนะทุกคนในคนไอตัวที่ลุงบอกเนี่ย มันเนี่ยไม่ต้องไป กินร่างคนอื่นเลยนะทุกคน ลุงบอกผมมานะ ก็มันเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นคนนั้นได้เลยนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะครับทุกคน ก็ไม่อยากเจอนะครับ ก็ลุงบอกว่า ลุงเนี่ยเคยเจอกับลุงชัยเนี่ยเมื่อนานมาแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ยกลับมาได้ยังไงนะครับทุกคน วันนี้ก็อากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ฝนเนี่ยไม่มาเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยโห ฝนตกหนักเลยนะครับดีนะผมเนี่ยเดินทางถึงรถก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยผมเนี่ยกลับบ้านไม่ได้นะทุกคนผมเนี่ยอาจจะต้อง นอนป่านะครับ อืมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วนะครับก็รอชมคลิปเลยนะครับว่า วันนี้ลุงเยอเนี่ยจะสอนอะไรให้ผมนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางต่อแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับ ผมเนี่ยเดินทางมา ตามร่องน้ำนี่นะทุกคน นี่มันก็จะมีร่องน้ำอยู่นะครับ ผมเนี่ยเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มาสุดตรง ร่องน้ำเลยนะครับ ค่อนข้างไกลเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเดินทางขึ้นไปอีกนะทุกคน ก็เหลืออีกไกลเลยนะครับ ผมเนี่ยก็จะถ่าย เรื่อยๆนะ เผื่อเจออะไรผิดปกตินะครับ พอลุงเยอบอกว่า มันเนี่ยมี วิชาหลายอย่างเลยนะครับ มันเนี่ยอาจจะทำให้เรากลัวได้นะ แต่ก็ต้อง ดูให้ดีนะทุกคน ฟ้าอากาศนี้ ดีมากเลยนะครับวันนี้ แดดออก นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเสียงตัวอะไร ขู่เลยนะครับ มันมีตัวอะไรขู่นะ เหมือนจะมีร่องรอยของ สัตว์ป่าเนี่ย เยอะเลยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้สนใจนะ พอผมจะมา เข้าป่าอย่างเดียวนะครับ มา หาลุงเยอะนะครับ เนี่ยทุกคนผมจะให้ดูอะไร นี่ บ้านผมเรียกว่าเห็ดข้าวตอกนะทุกคน ก็มันกินได้นะ ก็เป็นเห็ดโคนดอกเล็กเลยนะครับ เล็ก ก็ถ้าเห็ดพวกเนี้ย มันขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเห็ดโคน ดอกกลางหรือดอกใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก็จะขึ้นมาตามนะทุกคน ก็กลิ่นเนี่ย ค่อนข้างหอมเลยนะครับ แรงมากเลยนะครับ ทุกคนมันก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะครับ ขายาวนะครับขาโคตรยาวเลยนะ แต่ผมผมจะเก็บไว้ที่เดิมนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อดีกว่า แต่ก็ พอมีเลยนะครับทุกคน น่าเอาไปต้มกับมาม่าอยู่นะครับทุกคน ต้มใส่กับมาม่านะ ผมยังไม่ได้เตรียมมาถ้าเตรียมมาเนี่ยก็ น่าทำ กินตรงนี้เลยนะครับ ผมเนี่ย จะรีบเดินทาง หน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า ไม่รู้ว่าอันตรายเนี่ย ตามหลังผมมาหรือเปล่านะ ตรงนี้ดอกใหญ่ นะทุกคน ดอกค่อนข้างใหญ่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยตัดตอน ใกล้ถึง ลุงเยอดีกว่านะครับโอเคครับ ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เดินทาง มาใกล้จะถึงที่ จุด ลุงเยออยู่แล้วนะครับ ฝนฟ้าอากาศเนี่ย โหมาไวมากเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ฝนที่ผมเพิ่งบอกว่าฝนเนี่ยก็ไม่ตกนะแต่ตอนนี้เหมือนมันจะตกแล้วนะครับทุกคน ก็ โอ้ ไวมากเลยนะครับก็น่าจะเข้า หน้าฝนแล้วนะทุกคน ก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ท่านอาจารย์เนี่ยให้บอกให้ผมเนี่ย
เฮ้ย
เบาๆนะเฮ้ย
มึงไอ้สมิงเท่านี่วะ
เสียงเหมือนท่านอาจารย์เลย
มึงกับไอ้มูเซอร์นี่ จะไม่มีวันลืมเลยนะมึง
เฮ้ย
มึงไม่เข็ดแล้ววะ
อุ้ย
ฮะ
เอ็ดเหี้ยอะไรวะ
ท่านอาจารย์
เอา ไอ้เจ้าพวก
มึงสองตัวนี่ จะไม่มีวันลืม กูอยากจะรู้เหมือนกัน
ระวัง
ว่าวิชาของมึง มันจะแน่แค่ไหนวะ
นี่แหละไอ้สมิงเท่า
มันจะกินมึงมึง
เดี๋ยววันนี้แหละ มึงจะโดนกู
โอ้ย
ปากมึงอย่าพอย
ผมเพิ่งเคยเจอนะ
ปากมึงอย่าพอยเดี๋ยวมึงจะโดนแดด
เดี๋ยวมึงได้เจอวิชากู
โย ชามึง ชาพล่อยๆนะ
เมื่อก่อน กับตอนนี้
ถ้าไม่วันนั้นไม่มีมูเซอร์นะ ทำอะไรกูก็ไม่ได้หรอก
เออ
มึงมันอ่อนแอมึงมันก็ไอ้กระจอก
มึงอยากลอง
ถ้าไม่มีมูเซอร์ วันนั้นนะ มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมึงเจอของกู
ของมึงมันดีแค่ไหนกูอยากจะเจอเหมือนกัน มึง ให้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์มีวิชาแบบนี้ด้วยเหรอวะ
มึงไม่ได้เกี่ยว
เฮ้ย ผมเจอ
มึงไม่ วันน่ะแล้วมึงมาเจอกูไหม
เฮ้ย มึงก็เป็นแค่ลูกหมาหนีไปวันๆนี่แหละเว้ย
เฮ้ย อาจารย์
เฮ้ย เฮ้ย มันก็เก่งขึ้นนี่วะ เฮ้ย เทปกู หัวกูชนกับหินเลย เฮ้ย พวก
ครับผม
มันไม่ธรรมดาไอ้นี่
มันคือตัวอะไรนะอาจารย์
ไอ้สมิงเดา ไม่นึกว่ามันจะเก่งขึ้นขนาดนี้ มันก็ถูก แต่ถ้าไม่มีอาจารย์มูเซอร์ คงจัดการมันไม่ได้
โอ้
เพราะข้ากับอาจารย์มูเซอร์ต้องใช้วิชาร่วมกันถึงจะขังมันได้ เฮ้ย
แล้วท่านมาเจอกับมันได้ยังไงเนี่ย
ข้าก็เดิน เที่ยวป่าแถวนี้แหละ ดันมันมาเจอมันก่อน ไม่รู้ว่ามันมาหาเองหรือเปล่านะ เฮ้ย
ก็ เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง เลยนะครับเพราะว่า
เฮ้ย เจ็บใจเว้ย
เพราะว่า ท่านอาจารย์เนี่ย
เรื่องนี้ ต้องรีบไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์ให้ได้ เฮ้ย
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องพาลุงเนี่ยไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับทุกคน ไม่ได้แล้วนะครับ
ปวดหัวเลย เฮ้ย
ลุงไหวไหม
ไหว ไอ้ห่ามันถีบกูหัวกูชนกับหินเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย ยังไหวอยู่ แล้วมึงไปไหนเนี่ยฮะ
ผมก็เข้ามาหาลุงไง
อ๋อ วันนี้นะที่จะพาไป
ผมดูลุงไม่น่าจะไหวแล้วมั้ง
โอ้ยปวดหัวหมดเลย
แต่ว่า ลุงเนี่ยโหสุดยอดจริงนะผมเนี่ยโหไม่คิดเลยว่าลุงจะมีวิชา แต่ว่าอ๋อสำนักเดียวกันนะผมก็ลืมคิดเลยนะ
เฮ้ย
แต่ผมก็อึ้งนะ
ข้าจะไม่เก่งเท่าอาจารย์มูเซอร์หรอก ไอ้สมิงตัวเนี่ย ข้ากับอาจารย์มูเซอร์ต้องใช้วิชาร่วมกันถึงจะจับแล้วขังมันได้ ตอนนี้ข้ายังไม่รู้เลยว่าใครไปปล่อยมันมา เฮ้ย
เออต้องมีคนปล่อยมันนะไม่งั้นเนี่ยมันไม่ออกมาอย่างนี้หรอกนะ
ใช่ มันต้องมีคนปล่อยมัน ถ้างั้น มันออกมาอย่างนี้ไม่ได้หรอก เฮ้ย
ผมกลัวจะเป็นพวก หมอผีนะแต่ว่าคุมมันไม่อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ข้าว่านะที่ข้าคิดน่าจะเป็นหมอผีแล้วไปเจอไหอันนี้ คงจะเอามันไปเป็นทาสแต่คุม มันไม่ได้ เลยหลุดมาอย่างนี้ แล้วมันก็มาตามล่าพวกข้านี่แหละข้าว่านะ เฮ้ย
อย่างนี้นี่
เจ็บใจเว้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรลุง
เออ
เดี๋ยวผมว่า
เฮ้ย
เราเนี่ยมีวิธีจัดการมันอยู่แล้ว
เออ
ลุงใจเย็นก่อนเดี๋ยว
ต้องหาอาจารย์มูเซอร์ก่อน
ลุงไม่เป็นไรเนี่ยผมก็ดีแล้วนะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันเนี่ยจะโหดขนาดนี้นะ
โอ้ย โหด ไอ้สมิงตัวนี้ เฮ้ยวิชาของเองก็ ช่วยได้ไม่มากหรอก ไม่รู้ว่ามันไปเรียนวิชามาเพิ่มหรือเปล่า
เรื่องมันก็นาน
ชาที่จะแก้เนี่ย เฮ้ย
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยต้องพาลุงไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนนะ
เจ็บตัวเว้ย
ไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถเอามันลงนะทุกคน
เราต้องเอาเรื่องเนี่ยไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์ให้ได้ ไม่งั้นแล้วก็ แย่แน่ๆ ยิงมันได้พวกหมอผีเอาไปจับกินแล้วก็ อาคมมันก็ยิ่งแข็งกล้าขึ้นกว่าเดิม
โอ้ย
โอ้ย ปวดหัว
โอ้ย แล้วลุงได้กินอะไรยังเนี่ย
โอ้ยข้ากินมาแล้ว โอ้ยวันนี้ก็ว่าจะหาผลไม้อะไรกินสักหน่อย
อืม
ได้มาเจอมันก่อน แต่ก็ยังดีดีกว่าที่มันไปล่าคน ตอนนี้มันน่าจะกลับไปที่ของมันแล้วแหละ
ผมก็โอ้โห รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ
เฮ้ย ข้าว่าแม่งเรากลับกันก่อนดีกว่ามั้ง
ครับ
นะ
ลุง
ไป เดี๋ยวข้าจะไปส่งเองครึ่งทาง
ครับลุง
เฮ้ย ปวดหัวชิบหายเลย
โอ้ลุงไม่เป็นไรมากใช่ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้ หืม มันเนี่ยเล่นงานลุงผมนะ
มันถีบข้าตอนที่ข้าเข้าไปทับมัน หัวข้าไปกระแทกกับพื้น โอ้ยแต่ไม่น่าจะแตกหรอก
ผมคิดว่าผมเนี่ยอยากจะ ได้วิชาจากลุงนะผมก็จะมาหาลุงแต่ไม่คิดว่าลุงเนี่ย จะเจอกับมันก่อนนะ โอ้โหลุงลุงนี่ไม่ได้กินอะไรเลยนะลุงนี่โกหกผมหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ถ้าผมมีของผมก็จะเอามาให้ลุงนะ ถ้ามีนะทุกคน ลุงจะไปส่งผมครึ่งทางเหรอครับ
เออ เดี๋ยวกูเจอกูว่ามีเจอกับไอ้สมิงเราตรงนั้น อ๋อ เจ็บเว้ย เจ็บเว้ยชิบหายเลย
ไม่เป็นลุง เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์นะเดี๋ยวท่านอาจารย์มูเซอร์ก็น่าจะ
ถ้าเองเจอแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าข้าอยากเห็นแล้วก็บอกเรื่องเกี่ยวกับไอ้สมิงตัวนี้ด้วยเข้าใจไหม
นะครับ เอางี้ดีกว่าลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเนี่ยเข้ามาแล้วผมเนี่ยจะรีบพาลุงเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์เลย
เฮ้ย เดินทางปลอดภัยนะมึง
โอเคลุงลุงมาส่งผมแค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อเองได้ครับ
ดีนะ ดีว่ามันไม่เจอเองก่อน
ครับผม
ถ้ามันเจอเองแล้วก็ เองอาจจะเป็น อาหารของมันก็ได้ เดี๋ยวข้าอาจจะไปเดินตามล่ามันอีกสักแป๊บนึงไม่รู้จะเจอมันหรือเปล่า
โอเคครับลุงลุงระวังตัวด้วยนะครับ
อ่ะไป
เดี๋ยว
โชคดีเว้ย
ครับเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับ เดี๋ยวผมมาหาลุงพรุ่งนี้นะ
เออเจอกัน
โอเคครับลุง
จะไปล่ามันก่อน
ลุงดูแลตัวเองด้วยนะ ลุงใจเย็น อ๋อ ลุงนี่น่าจะฟิลขาดเลยนะครับเพราะว่า ไม่สามารถฆ่ามันได้นะ ลุงเยอะนะตอนนี้โมโหจัดเลยนะครับทุกคน ก็ เหมือนฝนเนี่ยจะตกเลยนะครับทุกคน ก็ผมดูลุงเนี่ย เหมือนไม่ได้กินอะไรเลยนะครับทุกคน แต่ลุงบอกผมว่าลุงอยากกินนะ ก็ถ้าผมมีอะไรเนี่ยผมก็จะ เข้ามาให้ลุงนะก็ถ้ามีไม่มาก มีเยอะก็จะมาให้เยอะนะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ผมไม่ถ่ายแล้วนะผมเนี่ยจะรีบถ่ายรีบเดินกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกแล้วนะแล้วก็ไอ้สมิงเทาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะ มันอาจจะดักผมได้นะ โอเคครับทุกคนผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เราเจอไว้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน